สวัสดี ค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าไปข้างใน อันนี้อลังการมากเลยเนาะ
ใช่อลังการมากเป็นวัดที่
อลัง วัด
ใหญ่แล้วอลังการมาก
ห้วย ปลากั้ง
ใช่
โอเค ไปขึ้นไปค่ะ น้องเหมยจะนำพี่ๆขึ้นไปนะคะ สวยมากเลยใช่ไหม
ใช่เขาปั้นแบบ ออก
ปั้นแบบ
สามมิติ
สามมิติเลยอะ ดูสิ สวยงามมากเลยนะคะ นี่คือวัดห้วยปลากั้งครั้งก่อนยังไม่ ได้เข้ามานะใช่ไม่ได้เข้ามา ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นคืออะไร ก็เลยไม่ได้เข้ามา
วิบวับวิบวับมากเลยยังคือ
ใช่
รูปปั้นนี้ก็คือ
รูปปั้นสามมิติ
เขาเก่งเนาะเขาทำสามมิติ
อันนี้ใคร เข้าครั้งแรกเลย ค่ะ ไหว้พระแบบว่าจิตเย็นมากเลยเข้ามาข้างในเนี่ย
เรียน
เย็นทั้งใจเย็นทั้งกายนะคะ สงบมากเลยค่ะ เป็นยังไง
นี้เราได้เข้ามาใน
ขึ้นไปได้ อันนี้แค่ตรงที่แบบว่ามันจะเป็น หัวบนหัวอันนี้ขึ้นได้ ดูบรรยากาศข้างล่างนะเหมย
ใช่โอ้สูงมากเลย
สูงมากเลยนะคะ
อันนี้เราอยู่ข้างบนสุดแล้วเหรอ
สุดที่หัว
โอ้อันนี้เราเข้ามา
ขึ้นไปได้
ในนั้นแล้ว
นี่ห้ามเข้า
ห้ามเข้า
แต่ขึ้นไปข้างบนน่าจะได้นะ เขาเปิดอะ ห้ามจับด้วย
ใช่เรามาอยู่ใน อันนั้นแล้วจะไม่
นี่ค่ะข้างใน อันนี้ขึ้นได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เพราะว่าเขาห้ามแค่ข้างล่างเขาไม่ให้
ห้ามเดี๋ยวมันอันนั้น
โอเคไป อันนี้จะตรงสูงนิดนึง โอ้โหสุดยอดมากเลยเนาะเขาสร้างขึ้นมาแบบ สูงมากเลยนะใครที่แบบว่าไม่กล้ามองข้างล่างนี่คือไม่กล้านะ ค่ะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกถ้าเขาห้ามก็คือห้ามอ่ะ
เข้าแล้วข้างบนนี้เข้าแล้ว
ห้ามอะไร โอเค ให้น้องเหมยชมไปค่ะเพราะน้องเหมยไม่เคยมา ค่ะ อันนี้คือเจ้าแม่กวนอิม อันนี้ ข้างล่างไง ตรงที่มันจะเป็น ตรงเนี้ยตรงนี้ของเจ้าแม่กวนอิมอะ
อ๋อตรงนี้
ตรงหัวเนี่ย
ก็อันสร้างได้อันนั้น
อลังการ
ใช่อลังการมาก
มาก
สวยด้วย
ใช่ ทำบุญ
ใช่ โอ้ตรงนี้
26 ชั้น
ที่เราขึ้นมา
ข้างบนนะ26
คือเราขึ้นมาสูงมาก
สูงสิดูสิมองเห็น
เห็น เห็นหมดเลยเห็นแบบทั้งอันนั้น
เล็กๆหมดเลย เห็นทั้งเชียงรายอ่ะ
ใช่ เห็นเขาเห็นอะไรเห็นทางที่เรามาด้วย
ลมเย็นๆ แล้วไปดูที่นู่นสิ
ไปดูทางนี้ค่ะ ไม่ได้
ตุมังกรไหน
โอ้เห็นทั้งอันนั้นแล้วจักรวาลแล้ว <laughs> คือเห็นหมดเลย
ทั้งเชียงรายอ่ะ
สูงเนาะ
มือสั่นอ่ะ
คือแบบได้อยู่จุดสูงสุดในชีวิต
ขาสั่นเลย
ใช่ค่ะ
เบาอ่ะมันรู้สึกว่าเบาตัว
โอ้
ได้มาเห็นแล้ว
ได้มาเห็นแล้วนะคะ
ค่ะดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ข้างในอลังการขนาดไหน
อลังการมากๆแล้วคือต้องใช้เวลาในการสร้างเนาะรู้สึกว่าอลังการเกินไปมากๆอ่ะ
ได้เห็นสมใจแล้วเชียงราย
ใจแล้วใช่วิบวับมากเลยตรงนี้ก็
ค่ะ
นะ
ก็อันนี้คือเป็น วัดห้วยปลากั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆถามก็บอกไปเลยว่าเคยเห็นแหละ
เห็นแล้ว
อลังการมากแล้วก็พอเข้าลิฟต์ก็คือมึนหัวนิดๆนี่นะ
เออใช่ใช่เพราะเราขึ้นมาสูงเลยใช่ไหม
แล้วก็เที่ยวทั่วแล้วนะคะในห้วยปลากั้งมันก็จะมีวัดหลายที่เนาะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นจุดที่2นะคะได้พาน้องใหม่มานะคะ เชียงรายก็ถึงแล้วค่ะโอเค อันนี้ก็
อืม
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วนะคะขึ้นมาก็ ซื้อบัตรประมาณคนละ20นะคะเข้ามารับชมได้ เนาะแต่ว่าข้างๆเนาะ เขาบอกว่าภาพวาดอะ
ภาพวา
เขาวาดเอาเลยเนาะ
เขาวาดเองอะเนาะ
น่าจะวาดเองแหละ
โอ้
ดูสิสวยมากเลยอะ
ใช่เขาวาดแบบออกมาเป็นสามมิติไง
เออใช่ไง
มีเพชรด้วย วิบวับมาก
เห็นด้วยตาแล้วนะ
แล้วตาแดง
ปกติเขาก็จะพูดกันว่าสวยมากแล้วก็เขาก็มาเที่ยวกันแล้วก็อันนี้มาเห็นด้วยตาแล้วน้องเหมยโอเค
เป็นบุญตามากเลย
ค่ะ ไปกันค่ะ เย็นสบาย อะไร
เป็นเหมือน
เย็นสบายฝนตกปล่อยๆนะคะ
ใช่ สนุกนะเลยแบบเนี้ยถ้าแบบว่า แต่ท้องฟ้ายังสดใสอยู่
เราอยู่กันที่ใช่ฝนน่าจะหยุดแล้วนะ กันที่สวรรค์แน่ๆเลยลลิตาคาเฟ่นะคะเชียงรายนะคะป่าหิมพานต์เชียงรายเนาะ เป็นจุดเด่นของตอนนี้มากๆนั่นก็คือเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า
แต่ตอนนี้ก็คือ
เราไปเห็นข้อมูลใน YouTube ว่ามันแบบ อลังการมากร้านเนี่ยเขาจัดมา80ล้านบาทเลยนะ
อลังการ
จริง
ขนลุก ขนลุกแต่
หนาวใช่ไหมล่ะ
หนาวได้ยินอันนี้แล้วก็ขนลุกเลย
80 ล้านบาทอะอลังการมากตอนนี้คือฝนตกมันอะไร ทำไมแบบ
มันเป็นแบบ
มันเนี่ย อัน เครื่องพ่นอันน้ำเนี่ย
น่าจะเกี่ยวนะเนาะเพราะ
เครื่องพ่นน้ำมัน ออกมาแบบแรงมากเลย
ค่ะ
ต้นไม้อะมี500ต้น
500ต้น
30กว่าล้านต้นไม้นะ
500ต้นเลยนะ
มันเหมือนป่าแบบว่าโอ้โหป่าสวรรค์
โอ้โหมาทานจริง เข้าไปได้กลิ่นน้ำหวานๆแบบไม่ได้
เอ้ยกินดิ
ๆไม่มีนะเขาห้าม
หม้ออันเนี้ยนะเป็นหม้อพ่นน้ำ อันเนี้ยหม้อละ 5,000 บาทว่ะโอ้โหน้องว่าทั้งหมดเนี่ย
อะไร ฝนตกนี่ไม่ใช่หนาวนะฝนลุกอันเนี้ย
น่าจะซื้อบ้านกวางได้
ปลูกทั้งหมู่บ้านเลย
80 บ้านได้ทั้งหมู่บ้านเลยคิดว่านะ แล้วก็
ร้าน
อันที่น้ำตกเนี่ยน้ำตกเราไปดูน้ำตกกันน้ำตกเนี่ยอยู่ที่
เจ๊นำเลยเราไม่เห็น
100เอ้ยไม่ใช่สิ
เนาะ
น้ำตกเนี่ยนะความสูงอยู่ที่15เมตรนะคะ
โอ้ ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนอ๋อนี่ไงเจอละ
นี่
หายไป
โอ้ไม่มีแล้วตรงนี้เอง น้ำตก15เมตรสูงที่สุดในเชียงราย ว้าว อันนี้คือเห็ดเหรอ ที่เราเดินไปนี่คือเห็ดรู้ไหม
ใช่คือปกติอ่ะ เขาถ้าเขาขึ้นอ่ะเขาจะเป็นดอกบัวใช่ไหมอันนี้คือเห็ดแล้ว
นี่เห็ดนะ
เป็นป่า
เนี่ยที่น้ำตกก็จะมีกินนารี
กินารี
นั่นไง
อ๋อ อ๋อเอาเลย
กินนารีไงน้ำตกก็คือตามไปด้วยกินนารี เราจะไปดูบนสูงสุดของที่นี่อ่ะไปดิ ตรงไหนเขาขึ้นไปแล้วก็เห็นถ่ายรูปเห็นอันนะวัดร่องขุ่นเราต้องไปตามใช่ บัตรเราแลกน้ำได้หนึ่งแก้วนะคะ ฮะ เราจะไปหาจุดหนึ่งที่มันมีรูปปั้นของรูปของอัน อะไรนะ ชาวม้งอ่ะ
อ๋อ
มันจะเห็น วัดร่องขุ่นเลย
ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่จุดสูงสุดอ่ะ
นั่นไงอันนั้นทางหรือเปล่าใช่เปล่าไป ที่เขาบอกอ่ะมันจะมี
นี่ไง
นี่ รูปปั้นเด็ก ไปกัน
จุดนี้เราต้องมาถ่ายรูป
เราต้องมาถ่ายรูป จุดเด่นนะคะครั้งที่แล้วเรามาแต่เราไม่ได้มาตรงนี้ใช่
จุดเด่นเรามาไม่ถึง
มัวมาไม่ถึงจริงๆนะ
นี่ไง อ้าว
อ้าวอ่ะนี่ไง
นี่ไงเห็นไหม อันตรงรูปหัวใจอ่ะ
อ่า
ถ่ายตรงที่แบบว่าเป็น มือที่หัวใจอ่ะมันจะเห็น วัดร่องขุ่น
อุ้ยจริงด้วย
เห็นไหมฉันถ่าย คือถ่ายไม่เป็นไหนไป
จริงด้วยจริง
เนี่ยแบบเนี้ย
ใช่ คือครั้งก่อนเรามาไม่ถึงจริงๆเลย
จะมาไม่ถึงไม่ใช่เราไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันมีให้
ตกใจ
อันนี้ชาวม้งนะคะ ใครขึ้นมาต้องลองมาถ่ายดูนะคะมา เราเข้ามา60เราสามารถมาแลกน้ำได้1แก้วนะคะ และแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันแล้วนะคะมากินน้ำก่อน ตอนนี้ข้างนอกไอน้ำคือแบบว่าหายและสว่างและเราต้องไปเดินอีกครั้งหนึ่งไปค่ะ ตั้งแต่เข้ามานี่เราสังเกตแต่ดอกไม้นะคะ เพราะว่ามันแพงมากเลย30 ล้านนะมันก็คือตกใจอันที่มานี่คือพอเราได้มาวัดห้วยปลากั้งก็เลยแวะมาดูอีกทีนะคะ
มาให้ถึงกันเนี่ย
เพราะว่า เราไม่ได้เห็นชัดๆไงครั้งก่อนเรามาเราแค่แบบมองวิบวิบ มองวิบแวบนะคะก็พอแบบว่าตอนนี้ก็คือ ได้รู้มูลค่าก็คือต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ โห ก็อยากเห็นว่ามันคือต้นอะไรบ้างทำไมแบบมูลค่าเยอะมากนี่ไงหลอกอันนี้ก็คือแพงมากเลย ค่ะนี่ ของจริงหมดเลยนะ เพราะว่าต้นแต่ละต้นอ่ะเนาะมันก็สร้าง ขึ้นมาแบบ มันไม่มีต้นไว้อยู่แล้วแต่สร้างขึ้นมาก็คือมันก็แพงพอสมควรนั่นแหละเนาะ เช่นต้นใหญ่ๆพวกเนี้ย แต่ละต้น คือไม่รู้จักเลยเรา แต่ว่าพี่ๆรู้จักไหมเอ่ยน่าจะรู้จักแหละเพราะว่าต้นพวกนี้มันก็เป็นต้นที่แบบว่าปลูกและสวยงามมากๆนะ ร้านมันจะมี2โซนนะคะโซนนี้กับโซนนู้น สามารถนั่งได้ ตรงไหนก็ได้แต่เรานั่งทางนั้น และแล้วตอนนี้ก็คือ เราจะออกไปกันแล้วนะคะชมบรรยากาศ มันเหมือนเครื่องพ่นน้ำเครื่องไอ้น้ำที่ในห้องเราอะพ่นขึ้นแบบเนี้ยมันคือธรรมชาตินะเนี่ย ถ้าบางคนอาจจะไม่รู้แบบนี้ก็คิดว่าอุ๊ยคอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ค่ะ เฮ้ยใช่ต้นกัญชาป่ะ นี่ไง
ไม่ใช่กัญชามี5แสก
เหรอ <laughs> รู้ดีเลยฉันไม่รู้
ไม่ใช่ บ้าค่ะ